สวัสดีครับ ผมอาจารย์สยาม ลยังคานนท์นะครับ เป็นอาจารย์ประจำแผนกช่างยนต์ โรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์ช่างกลของสทบ วันนี้จะมาทำ สื่อบริการนิเทศนะครับ เรื่อง การตรวจเช็คสภาพรถ ก่อนเดินทางไกลนะครับ รถยนต์นะครับก็เป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งสำคัญกับ ผู้คนในปัจจุบันนะครับเท่าว่าเป็นปัจจัยสำคัญหนึ่งเลยแหละนะฮะ เพราะฉะนั้นในการก่อนที่จะเดินทางไกลนะครับ ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบสภาพความพร้อมเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการ ตรวจเช็คมีอะไรบ้าง มาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ทำการสตาร์ทเครื่องเพื่อฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับ
พี่ต้องเอารถไปจอดมหาดไทยนะ
เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน
แล้วก็นั่ง รถกระป๋อไป
ลักษณะเสียงนี้ถือว่าเครื่องยนต์ปกตินะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ เช่นระบบแอร์ อันนี้แอร์ถือว่าเย็นปกตินะครับ ต่อไปจะเช็คเรื่องของระบบแตรนะครับ แตรดังปกตินะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือเข็มขัดนิรภัยเข็มขัดนิรภัย ปกตินะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของระบบไฟส่องสว่างก็จะมีเรื่องของ ไฟเก๋งตรงนี้ปกตินะครับ ระบบปัดน้ำฝน ระบบปัดน้ำฝนปกติ นะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ต่อไปเราจะเช็ค ฝากระโปรง อันดับแรกนะครับ เราจะมาดู ไฟหรี่ครับ ไฟหรี่ปกตินะครับต่อไปไฟใหญ่หน้า ไฟใหญ่หน้าปกตินะครับต่อไปไฟสูง ไฟสูงปกติไฟต่ำ ไฟต่ำปกตินะครับ ไฟตัดหมอกไฟตัดหมอกทำงานปกตินะครับ ไฟเลี้ยวข้าง ขวา ไฟเลี้ยวข้างซ้าย ปกตินะครับต่อไปเรามาดู ทางด้านของไฟท้ายกัน
เรื่องอะได้แต่ถามว่า
หลังจากดูด้านหน้าแล้วนะครับต่อไปเราก็จะมาดูด้านหลังกันนะครับ
ได้ไหมอะไม่น่าได้นะ เพราะว่ามัน
เพื่อความปลอดภัยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปเราจะดูไฟเบรกนะครับที่ไฟเบรกปกตินะครับ ไฟถอย ปกตินะครับ ไฟถอยปกติ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราสรุปได้แล้วว่ารถคันนี้เรื่องของระบบไฟส่องสว่างสมบูรณ์แบบนะครับ ต่อไปเราจะมาดูเรื่องของระบบต่อไปกัน หลังจากทำการตรวจเช็คเรื่องของระบบไฟส่องสว่างรอบคันแล้วครับต่อไปเรามาดูเรื่องของระบบต่างๆเราจะเริ่มต้นที่ ฝากระโปรงซึ่งระบบส่วนใหญ่จะอยู่ที่นี่นะครับ อันดับแรกเปิดฝากระโปรง อันดับแรกนะครับในการเช็คง่ายๆเราสามารถเช็คได้ด้วยตาเปล่านะครับ
แจ้งผีไปจับ
ซึ่ง อันดับแรกที่เราเช็คก็คือพวกของเหลวต่างๆภายในน้ำมันเบรกจะเป็นตัวบ่งบอกความสำคัญของระบบเบรกเช่นผ้าเบรกแล้วก็ท่อทางต่างๆในระบบเบรกด้วยนะครับอันดับแรกเรามาดูก่อนนะครับ
ในระบบ
ในกระปุกน้ำมันเบรกเนี่ยจะมีขีดให้ดู2ขีดนะครับตรงนี้ จะมีขีด max กับขีด min นะครับ min นี่คือระดับต่ำสุด max นี่คือระดับสูงสุด ถ้าเราตรวจเช็คแล้วน้ำมันเบรกอยู่ในขีด max ซึ่งเยอะตรงนี้นะครับนั่นถือว่าระบบเบรกปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่น้ำมันเบรก ลดลงมาอยู่ขีด min นะครับสันนิษฐานได้เลยว่าผ้าเบรกอาจจะกำลังหมด หรือ อาจจะเกิดรอยรั่วต่างๆในระบบเบรกได้ก็ต้องไล่ตรวจสอบไปทีละจุด ในกระบวนการต่อไปตรงนี้เป็นน้ำมัน power ปกติน้ำหม้อน้ำ เช็คดูนะครับ น้ำฉีดกระจก ระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเครื่องนะครับ
ไอ้นี่มาแล้วไอ้นี่
ระดับน้ำมันเครื่องตรงนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ วิธีการเช็คน้ำมันเครื่องนะครับ ดึงออกมาครั้งแรกเรายังไม่สามารถวัดได้เราต้องเช็ดทิ้งก่อนหนึ่งครั้ง นะครับ เพื่อดูระดับที่แท้จริง และทิ่มกดลงไปให้สุด ดึงขึ้นมาอีกครั้งนะครับเราจะได้ระดับน้ำมันเครื่องที่ถูกต้องอย่างนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ น้ำมันเครื่องไม่ควร อยู่เกินตัวนี้นะครับเกินจุดที่2นี้นะครับถ้าเกิดต่ำไปก็คือน้ำมันเครื่องขาดเราต้องเติมแต่ถ้าเกิดน้ำมันเครื่องเกินมา เราต้องทำการถ่ายทิ้งเพื่อให้อยู่ในระดับนะครับไม่อย่างนั้นเครื่องยนต์จะมีปัญหา ในภายภาคหน้า นะครับ <coughs> โอเค ต่อไปน้ำกลั่นแบตเตอรี่ตัวนี้จะเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่นะครับ จะไม่ใช้น้ำกลั่นแล้ว นะจะดูที่สีตรงนี้ตรงนี้ก็จะมีคู่มือการใช้อยู่นะครับถ้ามุดตามแมวเป็นสีฟ้าอย่างเช่นรูปนี้นะครับ ถือว่าแบตเตอรี่ปกติ ถ้าสีขาวเนี่ยคือเริ่มผิดปกติแล้วส่วนสีแดงนี่คือสมควรต้องเปลี่ยนแล้วครับแบตเตอรี่เสื่อมสภาพนะครับตามลำดับสังเกตได้จากตามแมวซึ่งจะตรวจเช็คง่ายกว่าแบตเตอรี่รุ่นเก่าซึ่งเป็นแบตเตอรี่ แบบน้ำหรือแบบเปียกนั่นเองนะครับ ส่วนอีกเรื่องนึงครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของลมยางลมยางอีกเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญในการเดินทางยิ่งถ้าเดินทางไกลยิ่งต้องสำคัญเลยนะครับเรื่องของลมยางในการวัดลมยางเราจะใช้เครื่องมือในการวัดนะครับซึ่งก็คือตัวนี้นะครับเรียกว่าเกจวัดลมยาง ส่วนจะวัดยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ โดยปกติรถยนต์ทั่วไปนะครับ standard จะอยู่ที่ประมาณค่าของแรงดันลมยางอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 32 ปอนด์นะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันตรงนี้นะครับปุ๊บ มาดูที่เกจครับตอนนี้ ลมยางมีไม่ถึง30 ปอนด์นะครับตรงนี้ข้อแนะนำก็คือต้องทำการเติม เพื่อให้อยู่ในค่ามาตรฐานที่โรงงานกำหนดไว้ นะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเกิดทำการตรวจเช็คลมยางแล้วเนี่ย ลมยางถ้าเกิดว่ามันค่ามันต่ำเกินไปก็เติม ให้ได้ค่ามาตรฐานส่วนถ้าเกิดว่า มันเกินมากก็ให้ปล่อยทิ้งให้ได้ค่ามาตรฐานเท่านั้นเองครับ4ล้อหลังจากทำการเช็ควัดลมยางทั้ง4เส้นแล้วนะครับค่ามาตรฐานอยู่ที่30ถึง32 ปอนด์ก่อนออกเดินทางนะครับและอีกหนึ่งเส้นที่เรา มองข้ามไม่ได้เลยคือยางอะไหล่นะครับมาดูยางอะไหล่ ตรงนี้คือยางอะไหล่ครับจะอยู่ด้านท้ายของรถนะครับ ยางอะไหล่เนี่ยจะพิเศษนิดนึงนะครับในการตรวจวัดลมยาง ต้องให้แข็งกว่าลมยางธรรมดาประมาณ35 ปอนด์ นะครับมาดูกันว่าได้ไหม มาดูลมยางอะไหล่ครับเป็นยังไง20 ปอนด์เองตรงนี้ใช้ไม่ได้นะครับต้อง เพิ่ม ให้ได้35ถึงจะปลอดภัยนะครับอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนะครับนั่นก็คือหลังจากเช็คลมยางไปแล้วเราก็ต้องดูสภาพของยาง นะครับว่ายางพร้อมที่จะสามารถเดินทางไกลหรือเดินทางไปไหนต่อไหนได้หรือไม่ อันดับแรกนะครับ ดูจากตรงไหนดูจากตรงนี้นะครับจะมี โค้ดนะครับหรือวันเดือนปีที่ผลิตของยางตอนนี้กลับหัวนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับ31 3114หมายความว่าผลิตสัปดาห์ที่31ของปี 2014 ซึ่งก็คือปีที่แล้วนี่เองนะครับ และบวกกับการมาดูสภาพดอกยางดอกยางก็ยังค่อนข้างใหม่อยู่ เพราะฉะนั้นการเดินทางทริปนี้ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ ทั้งหมดที่กล่าวมานี้นะครับก็คือการตรวจเช็คสภาพเบื้องต้น ก่อนเดินทางไกลนะครับถ้ารถยนต์ของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ผมได้บอกไว้ทั้งหมดถือว่ารถของท่าน เดินทางปลอดภัยหายห่วง แน่นอนครับ สวัสดีครับ